จะมี quest หนึ่งนะครับที่คนเข้ามาถามผมในช่องแชทเนี่ยเยอะมากๆเลย ว่าทำยังไงถึงจะผ่านนะครับนั่นก็คือ quest ดันฟองสบู่ใดๆของแม่ลูกเสือคนนี้นั่นเองครับซึ่งวิธีจะผ่าน quest นะครับผมก็ง่ายมากๆเลยแค่เราหาฟองสบู่ให้เจอแล้วก็กระโดดชนแค่นั้นเองครับเช่นตอนนี้นะครับผมเจอฟองสบู่อยู่ด้านหน้าตรงนี้พอผมวิ่งเข้าไปชนปุ๊บนะครับ quest ก็จะเด้งเป็นหนึ่งทับสามทันทีเลย ขอมาแวะบอกของดีกันสักนิดหนึ่งครับใครอยากประหยัดงบเติมเกม Heartopia แวะมาเลยที่ร้านนุกนิกเกมเซ็นทรัลร้านนี้ผมเช็คมาให้แล้วนะครับว่าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุนจดทะเบียนถึง หนึ่ง ล้านบาท ไม่ต้องกลัวโดนบิดครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอน คิดจะเติมเกมคิดถึงร้านนุกนิกเกมเซ็นทรัลขอฝากร้านนี้ด้วยนะครับทุกคน จากนั้นก็ตามเก็บให้ครบอีก สอง ฟองนั่นเองครับซึ่งขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าเป็นฟองสบู่อะไรก็ได้นะ ว่าจะเป็นฟองสบู่รายสัปดาห์นะครับหรือว่าฟองสบู่ไอเทม หรือฟองสบู่ที่เกิดรอบๆตัวเราทั่วไปก็ผ่าน quest ได้หมดเลยครับและพอหลังจากเก็บฟองสบู่ครบแล้วนะครับพัตติก็จะเรียกเราไปหานั่นเองเพื่อที่จะมอบรางวัล quest และหลังจากพอคุยเสร็จแล้วก็เป็นการเสร็จสิ้นภารกิจไปอย่างง่ายดายเลยครับทีนี้หลังจากดูคลิปนี้เนี่ยก็จะทำ quest นี้ผ่านได้อย่างง่ายดายเลย ขอให้ผ่าน quest ไปได้ด้วยดีแล้วก็สนุกกับเกม Heartopia ไปนานๆนะครับ